วันนี้เป็น Pajero นู่นคันนู้น ดูก่อนรถ Pajero เดิมๆเลยคันนี้เดิมๆ remap เป็น step ศูนย์นะครับแต่เราจะเอาไฟไปใส่รถกันแล้วก็เอารถไปลองกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกัน กดปุ๊บมาเลยดู ขับใช้งานนะเร่งขับปกติ ตอบสนองดีขึ้นนะครับนี่ สเต็ปศูนย์ นี่ครับ แรง ขับสนุกอ่ะโอเคเลย
รอบมาไวจัด
รอบมาไวอ่ะดึงดึงเลย